สวัสดีครับเหมือนเดิมนะครับพามารีวิวรถขุดนะครับช่วงเย็นนะครับทุกวันนะฮะ ตัวนี้เป็นโคมัสุนะครับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวที่ขายอยู่ในปัจจุบันของศูนย์โคมัสุไทยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือหนึ่งก็คือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับเป็นตัวเดียวกับโคมัสุนะฮะ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ที่ขายอยู่ในศูนย์ป้ายแดงตอนนี้นะครับ ก็รายละเอียดเหมือนเดิมนะครับอันนี้สีเดิมนะครับสีเหนียวตัวเดิมบุ้งกี่เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็บูชสลักปรับบูชสลักบุ้งกี่เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็รถพร้อมทำงานนะครับสีเดิมทั้งคันเหมือนเดิมนะครับพาไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไง สำหรับใครที่สนใจนะครับผมบอกก่อนนะครับคันนี้อ่า ร้านผมอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักฮาจิอเมเครื่องจักรกลนะครับของเราบริการจะส่งทั่วประเทศนะครับ สามารถดูรูปหรือสอบถามรายละเอียดได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า รายละเอียดด้านใต้รถนะครับ คันนี้จะเป็นเอกสาร อินวอยซ์ นะครับของ ขนส่งนะครับส่วนเรื่อง รายละเอียดรูปร่างนะผมจะพาดูนะตอนนี้เลยนะครับ เริ่มจากผ่านด้านหน้าก็มีความกว้างเมตรห้าสิบห้านะครับเท่ารถคูณสามสิบทั่วไปนะครับ แล้วก็โคมัสุก็จะเป็นรุ่นที่แข็งนะครับบึกบึน อึดนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับโคมัสุอึด อะไรหาง่ายครับรถตลาดแล้วก็ พวกเฟรมอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยรถญี่ปุ่นเขาคันนี้มันไม่เคยใช้ในน้ำนะครับสีเฟรมอะไรก็ยังครบปกติหมดเลยนะครับ แล้วก็โคมัสุ พี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม มาสามารถกระดกหัวเก๋งได้นะครับเนี่ยมีบานพับเห็นไหมเนี่ยมีบานพับ เราสามารถกระดกหัวเก๋งได้เหมือนรถ อ่ารถบรรทุกหกล้อนะครับหรือสิบล้อความความเบาะได้ครับความเบาะได้ แล้วก็ พวกเบาะอะไรก็ยังเป็นของเดิมนะครับเบาะ รายละเอียดต่างๆเบาะ control ยางอะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมนะครับคันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากนะ รายละเอียดครบนะครับพวกพลาสติกปลั๊กอะไรต่างๆเนี่ย ครบหมดเลยครับแล้วก็ อ่าหน้าจออะไรปกตินะครับเกจร้อนเกจน้ำมันครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ท อะไรต่างๆก็ยังปกตินะครับสีเดิม ภาษาญี่ปุ่นยังอยู่นะครับคันนี้นำเข้าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยใช้ในไทยนะฮะนำเข้าญี่ปุ่นแท้แล้วก็มีตัวเหยียบ อ่าสลับซ้ายขวานะครับสวิงบูมได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับ control เดินหน้า พวกรายละเอียดงานก็จะโคมัสุก็จะทำมาดีนะครับเนี่ยมีพวกสายลงสายรัดอะไรอย่างเงี้ยครับเนียนเนี้ย หุ้มสายอะไรมาให้เรียบร้อยหมดนะครับพวกแขนอะไรก็โอเคนะครับเนี่ย สีดีอะไรดีฮะ เครื่องยนต์โคมัสุใช้เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับ เครื่องยนต์ยันมาแล้วก็ช่วงล่างก็เดี๋ยวพาดูพวกโซ่สเตอร์นะครับสเตอร์ครับตัวเดินเดิมครับ สีเดิมแท้ เฟรมสวยๆนะครับช่วงล่าง ช่อพวกข้อโซ่ก็ยังสวยนะคะเนี่ยแน่นยังดีอยู่โซ่เป็นโซ่แท้เลยครับโซ่แท้โคมัสุ แต่ก่อนมีพวกแต่ก่อนญี่ปุ่นน่าจะใส่เกียร์ยางมานะครับแต่ตอนนี้เริ่มหลุดหมดแล้วใช่ สีเดิมครับสีเหลืองโคมัสุใครเอาไปนี่ ใครสนใจคันนี้เอาไปใช้อะบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นใหม่อะครับ ไม่มีรุ่นใหม่กว่านี้แล้ว ใช่ครับเนี่ยพวกช่วงล่างอะไรอยู่สวยสวยเดิมเลยครับเนี่ย ใต้ท้องอะไรก็ผมส่องให้ดูทุกจุดเลยนะเนี่ย ใต้ท้องอะไรเงี้ยครับยังโอเคอยู่เห็นไหม ส่องให้ดูทุกจุดเลยเนี่ยแห้งๆนะฮะ อุปกรณ์ปิดครบหมดนะครับแล้วก็ เครื่องยนต์เป็นรหัส สาม ที เอ็น สาม ดี แปด แปด อี นะครับ สาม ดี แปด แปด อี นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเครื่องยนต์สวยๆนะครับเดิมๆนะ เดิมๆสนิทสนิทเลยนะครับรอยมาร์กอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับเนี่ย สำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาสอบถามดูได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ของผม คัดเฉพาะรถสวยๆเข้ามานะครับรถสวยๆนี่เป็นไงสุขภาพแบตยังเป็นแบตญี่ปุ่นเลยครับดูดิเห็นไหมแบตเป็น เอฟ บี ญี่ปุ่นเลยภาษาญี่ปุ่นยังอยู่เลย ยังขนาดแบตยังเป็นแบตแท้เลยครับแบตแท้ญี่ปุ่นเลยแล้วก็พวกกรองอากาศอะไรก็โอเคหมดนะครับเนี่ยสภาพโดยรวม ดูฝั่งตัวเดินทางด้านขวากันด้วยนะครับนี่เป็นไง สวยไหม พวกเฟรมพวกอะไรสวยกิ๊บเลยฮะเฟรมตัวเดินสวยเลย คันนี้เฟรมตัวเดินสวยมากเดี๋ยวดูฝั่งถังน้ำมันกันนะ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเครื่องดีเซลนะครับนี่น้ำมันเชื้อเพลิงจะเติมตรงนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับอันนี้ ตรงนี้เป็นที่เก็บกระบอก อาจารบีครับไม่มีอะไรแล้วก็รายละเอียดต่างๆพวก ผมส่องให้ดูทุกจุดเลยนะ ส่องให้ดูทุกจุดเลยสำหรับคนที่ชอบโคมัสุ ใครหารถสามติด สาม สามตันอยู่ครับลองเข้ามาดูคันนี้ได้ ลองเข้ามาดูคันนี้ได้ครับใครหารถสามตันอยู่ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่อย่าบอกรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นใหม่ที่ขายอยู่ในรุ่นปัจจุบันสุนะครับ โคมัสุนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับโคมัสุ ตัวเล็กนะสามสิบตัวนี้ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับใช้ในประเทศญี่ปุ่นยังไม่เคยขุดดินในไทยนะ รูปทรงสวยมากรูปทรงสวยมากนะครับเนี่ยผมพาให้ดูแบบ รายละเอียดให้ดูเลยนะเนี่ยแผนให้ดูแบบรอบๆคันเลยนะทรงแบบสวย แล้วที่สำคัญคือ เอ็ม อาร์ สาม เนี่ย จะทำงานไวกว่า Pc30mr-3 ครับแต่ราคามันจะ อ่าราคามันจะสูงกว่า Pc30mr-3 อยู่พอสมควรนะครับแต่ทางการทำงานมันจะไว ไวนะครับโคมัสุรุ่นนี้ไม่ช้าครับ เอ็ม อาร์ สาม ไม่ช้าไว smooth เร็วครับ โคมัสุรุ่นนี้เร็ว ปุ้งกี่ก็บุ้งกี่ใหม่ครับบุ้งกี่ใหม่ บุ้งกี่ใหม่เรียบร้อยครับบุ้งกี่ใหม่ บุ้งกี่ใหม่เลยอันนี้บุ้งกี่ใหม่เลยครับ สนใจลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับด้านหน้าอะไรก็ยังอยู่ครบนะสีเดิมๆครับข้างนอกเลย คันนี้ดูง่ายครับสีดูง่าย ทรงสวยนะครับคันไม่เล็กนะดูในกล้องอาจจะเล็กแต่ว่าก็ไม่เล็กครับคันใหญ่อยู่สามสิบเนี่ย เอ็ม อาร์ เครื่องยนต์ใหญ่ด้วย สาม ดี แปดแปดละลูกสูบแปดสิบแปดมิลครับ สาม ดี คือสาม สาม สามลูกสูบแปดแปดคือรหัสลูกสูบครับ แปดสิบแปดมิล ก็เดี๋ยวให้ดูพวกหลังเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย หลังเบาะอะไรก็ยังโอเคหมดเลยใช่ไหม หลังเบาะสติ๊กเกอร์จออะไรเงี้ยครับ หลังคาครับ หลังคาก็ยังมีกระจงกระจกอะไรพร้อมหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม เบาะ มีสติ๊กเกอร์โคมัสุด้วยนะ ของแท้เลยนะครับ คันนี้อยู่ห้าแสนกลางๆครับ ห้าแสนกลางรวมจัดส่งครับเอารถไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องไป จุกจิกกวนใจครับครับขอบคุณมากครับที่สนใจครับเดี๋ยวยังไงก็โทรสอบถามผมได้นะครับขอบคุณมากครับ